นะครับ ยังสนุกนะครับ
ช่วยกัน
ครับ ครับ ไม่ใช่ทำอะไรตักปุ๋ยนะครับนี่ <laughs> โอเคนะครับกศน.ดงหลวงนะครับผม
โอเค
เขาทำอะไรกันนะครับ
หายไปได้นะครับ ซึ่งมันมีค่อนข้างรสขมมากนะครับแฟนพอ กินได้แค่ไม่เกิน2ใบนะครับบางวันก็แค่1ใบนะครับ แต่พอจะเด็ดเอาประมาณ4ใบนะครับ ก็ ค่อนข้างขมนะครับ แต่ว่า สมัยโบราณเขาบอก หวานเป็นลมขมเป็นยานะครับเพราะฉะนั้น
ครัวเรือน และสามารถถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับให้แก่ชุมชนได้ต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดงานและให้โอวาท เป็นลำดับต่อไปค่ะ
โดยเวลาด้วย ภาระหน้าที่การงานหลายๆอย่างหรือครูคนมาเสริมให้เพิ่มเติมให้หลายๆอย่างนะครับที่เรา บ่ฮู้นะครับ ดังนั้นการศึกษาไม่มีวันที่สิ้นสุดนะครับ ตั้งแต่เกิดจนมือตายเรียนกับบ่มีจบสิ้นนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่เห็นหน้าพวกนักศึกษากศนพวกเราทั้งท่านทั้งหลายนะครับพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ที่มาร่วมกันวันนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้า เดิมๆก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรครับยินดีนะครับกศนของเรายินดีต้อนรับที่จะ สำหรับผู้ที่มารับความรู้แล้วก็มา ถ่ายทอดความรู้นะครับ
ตัวนี้ก็ ทำปุ๋ยหมักนะครับกำลังผสมปุ๋ยนะครับ ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนำโดยอาจารย์นะครับ อาจารย์เพิ่นพาทำนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรครับ อาจารย์ชัยชื่อเล่นชื่ออะไรครับอาจารย์ครับ ครูกั้งคุณครูกั้งนะครับพานักเรียนทำอย่างเข้มแข็งนะครับ นักเรียนจะหยุดก็ไม่ได้นะครับ เพราะอาจารย์ไม่หยุดนะครับผม <laughs> ครับผม ครับ เป็นกิจกรรมการปลูกสมุนไพรนะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับ กับกระชายนะครับก็ปลูกไว้เป็นสมุนไพรนะครับ ในกศนนะครับ ผม ปลูกไว้นะครับผม ครับ ตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมทั้งครูทั้งอาจารย์ทั้งนักเรียนนะครับ ช่วยกันปลูกนะครับ กระชาย
เอาคุณครูโรงเรียน
แล้วก็ฟ้าทะลายโจรแล้วก็ขิงนะครับเป็นพืชต้านโควิดนะครับ
จัด เวทีถ่ายรูปหน่อย
ผม เป็นสมุนไพรนะครับ เป็นสมุนไพร
เอาเพื่อนๆเข้าไปครับ
นะครับ ก็มีนักเรียนนะครับร่วมกันปลูกนะครับผม
ใครอยากได้ผักอะไรก็หาเก็บเอาเด้อมาเพลงขมเลยมาเกลือเก็บเอาไว้กินเนี่ย
มีฟ้าทะลายโจรนะครับ <laughs> ครับ